สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันยามดึกนะคะ ใครเข้ามากันแล้วบ้างเอ่ย สวัสดีค่ะ อ๋อ เข้ามาดูกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่จวนจะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องการลดน้ำหนักหรือเรื่อง inspire ต่างๆนะคะ แต่ว่าคือมีคน inbox เข้ามาถามพี่จวนมากมายเลยนะคะว่า เอ๊ะพี่จวนได้สามีฝรั่งมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย พี่จวนก็เลยว่าเออวันนี้จะมาเล่า story ให้ฟังเนาะ แล้วก็ยังมีคน inbox มาว่า เฮ้ย จะหาสามีฝรั่งมาได้ยังไง อ๋อ สวัสดีค่ะพี่แวว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะปาดอ่า วันนี้มาชมพี่จวนนะคะ วันนี้พี่จวนจะอ่าไม่ได้มาคุยเรื่องลดน้ำหนักหรือเรื่องอ่าอ่าการออกกำลังกายหรือเรื่อง inspire ต่างๆนะคะ แต่วันนี้คือมีคนเข้าเข้ามาทักพี่จวนหลายหลายเที่ยวแล้วค่ะ เรื่องว่าเฮ้ยหาสามีฝรั่งได้ยังไงหรือว่าเอ่อทำยังไงถึงได้สามีฝรั่งให้พี่จวนแนะนำให้หน่อยเนาะวันนี้พี่จวนก็เลยจ้าสวัสดีจ้าน้องปัดสวัสดีค่ะพี่แววก็เลยจะมาเล่า story ให้ฟังว่าเอ่อทำไมพี่จวนถึงได้สามีฝรั่งมาเนาะก็คือว่าพี่จวนอะตอนเด็กๆเลยพ่อชอบพาดูหนังฝรั่ง ก็เลยทำให้เราแบบว่าเออรู้สึกชื่นชอบหนังฝรั่งและชอบอ่าฝรั่งขึ้นมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาพี่จวนดูหนังฝรั่งหรือดูคนไทยที่พูดภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยพ่อก็จะอธิบายคำศัพท์ให้ฟังทำไมพี่พ่อพี่จวนรู้ภาษาอังกฤษ <laughs> เพราะว่าพ่อพี่จวนทำงานกับทหาร จี ไอ นะคะ ก็พอรู้ภาษาอังกฤษมาบ้าง พี่จวนก็รู้ภาษาอังกฤษมาอ่าไม่เยอะค่ะจากพ่อเพราะว่าพ่อไม่ได้มาสอนทุกวัน แล้วพอเข้าเรียนพี่จวนก็ไม่ให้เป็นคนชอบภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าปวดหัวเรื่องแกรมมาทีนี้มาเข้าเรื่องกันค่ะว่าทำไมถึงได้สามีฝรั่งเนาะจริงๆแล้วพี่จวนได้อ่าสามีเป็นคนไทยมาก่อนนะคะ หลังจากผิดหวังกับชีวิตคู่มาแล้วพี่จวนก็เลยตั้งปณิธานเลยว่าเออเราชอบฝรั่งมาตั้งแต่เด็กแล้วทำไมเราถึงไม่มองฝรั่งไปเลยทีเดียวพี่สวัสดีค่ะน้องลูกตาล <laughs> เข้ามาดูพี่จวนด้วยเนาะวันนี้ครั้งแรกก็พี่จวนจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่ามีคนมาถามพี่จวนเยอะมากเลยว่าได้สามีฝรั่งมาได้ยังไงพี่จวนก็เลยจะมาเล่า story ให้ฟังว่าเออพอพี่จวน ผิดหวังกับสามีคนแรกมาแล้วพี่จวนก็ตั้งใจเลยว่าคนต่อไปพี่จวนขอมองฝรั่งดีกว่าเพราะพี่จวนชอบฝรั่งมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วก็เลยตั้งแต่นั้นมาก็มองฝรั่งมาตลอดนะคะที่สำคัญเลยทำไมพี่จวนพูดภาษาอังกฤษได้เพราะว่าพอพี่จวนเรียนจบมาพี่จวนก็ทำงานกับชาวต่างชาติเลยฉะนั้นเราจะคลุกคลีกับต่างชาติค่อนข้างจะเยอะทั้งคนอินเดียทั้งคนอเมริกันนะคะมันก็เลยทำให้พี่จวนรู้จักนิสัยทั้งคนไทยคน ต่างฝรั่งคนอินเดียว่าเป็นยังไงก็เลยว่าเออเราชอบคนนิสัย ชาติไหนเราก็ พาตัวเองไปอยู่ในชาตินั้นนะคะ พอ พอเสร็จปั๊บพี่จวนว่าเออพี่จวนชอบฝรั่งเนาะพี่จวนก็เลยเข้าไปอยู่ในกลุ่มของฝรั่ง พอเข้าไปอยู่ในกลุ่มของฝรั่งพี่จวนชอบฝรั่งคนหนึ่งเข้าพี่จวนอ่าพอคุยกันไปคุยกันมาเขาบอกว่าจวนยูไม่ดูแลตัวเองเลยยูอ่า เอ่ออ้วนอะอะไรเงี้ยเขาบอกว่าพี่จวนอ้วนไม่ดูแลตัวเองแล้วจะสามารถดูแลเขาได้ยังไงเขาน่ะเป็นคนที่รักสุขภาพดูแลตัวเองดีอะไรเงี้ยก็ทำให้พี่จวนตกใจแล้วก็ช็อกมากเลยเฮ้ยคุยกันมาตั้งนาน <laughs> ทำไมถึงมาวิจารณ์หุ่นฉันอะไรเงี้ยก็เลยทำให้พี่จวนอ่าเข้ามาฟิตหุ่นแล้วก็มากินดีออกกำลังกายดีก็เลยทำให้ตั้งแต่นั้นมาก็ทำให้พี่จวนได้มาเป็นโค้ชลดน้ำหนักนะคะพอเป็นโค้ชลดน้ำหนักเสร็จปั๊บไปเจอผู้ชายคนอินอ่าคนออสเตรเลีย หนักหนึ่งร้อยยี่สิบโลก็พี่จวนก็เลยเข้าไปถาม ผู้ชายคนนี้ว่า คุณสนใจที่จะดูแลสุขภาพตัวเองไหม คือการที่คุณดูแลสุขภาพได้ดีอ่ะทำให้รูปร่างคุณดีด้วยนะมันได้ทั้งสองเด้งเลยนะอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ อ่า ผู้ชายคนนั้นคนอินเดียคนเอ่อคนออสเตรเลียคนนั้นมาเข้าโปรแกรมกับจูเออกับพี่จวนนะคะก็เลยทำให้พี่จวน ดูแลเขาดีขึ้น พี่จวนไม่ใช่ว่าดูแลเฉพาะฝรั่งดีคนเดียวนะคะพี่จวนดูแล member ดีทุกคนคือจะทักทุกวันคุยทุกวันแล้วก็เอาใจใส่ทุกวัน ก็เลยเกิดความรักขึ้นมา จนปัจจุบันก็เลยได้แต่งงานกันนะคะหลังจากนั้นมาก็เลยทำให้ เรารู้สึกว่าเออการที่เราได้ใส่ใจใครสักคนหรือว่าได้ take care ใครสักคนไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะถ้าเราใส่ใจเขาดีพอมันก็จะทำให้อ่า เกิดความรักกันขึ้นมานะคะรักฉันชู้สาวรักฉันเพื่อนฉันพี่ฉันน้องนะคะฉะนั้นนี่แหละค่ะก็คือเป็นที่มาที่ไปของคำว่าทำไมพี่จวนได้สามีฝรั่ง แล้วก็มีคนบอกว่าเฮ้ยพี่จวนติดต่อฝรั่งให้ได้ไหมพี่จวนไม่สามารถติดต่อฝรั่งให้ได้นะคะแต่พี่จวนแนะนำ แหล่งที่มาที่ไปว่าจะไปเจอฝรั่งได้ยังไงหรือว่ามีวิธีการคุยกับฝรั่งแบบไหนมีวิธีการดูแลฝรั่งแบบไหนมาให้ฟังนะคะแต่ไม่ใช่ว่าคลิปนี้นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ ป๋าเดวิดน่ารักมากๆแล้วก็ใจดีมากๆเลยค่ะ ฝรั่งมีข้อดีเอ่อหลายอย่างเลยนะคะหนึ่งคือเขาไม่เล้าหรือ ชอบก็คือบอกชอบ ไม่ชอบก็คือบอกไม่ชอบ และเขาไม่รู้จักคำว่างอนค่ะ คือคนไทยเราเวลาไม่พอใจอะไรก็จะงอนไม่พูดไม่อะไรเงี้ยเขางงค่ะ เขาไม่รู้ ฉะนั้นถ้าเราไปงอนใส่เขาเขาไม่รู้เรื่องและเขาก็ ไม่สนใจเราค่ะ ฉะนั้นถ้าเราจะอยู่กับฝรั่งเราเราคิดอะไรเราบอกเขาตรงๆ เราไม่ชอบอะไร เราบอกเขาตรงๆมันจะทำให้ การที่เราอยู่ด้วยกันน่ะมันมันรู้สึกว่ามันมั่นคงขึ้นแล้วก็รักกันมากขึ้นนะคะ ฉะนั้นเวลาที่เราไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นฝรั่งนะคะ คนไทยเหมือนกันค่ะ ถ้าเราจะคิดที่จะดูแลกันนานๆ เราไม่ชอบอะไรเราก็บอกเขาไป เราชอบอะไรเราก็บอกเขาไป ใช่ค่ะอ๋อ <laughs> ได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาคุยกันค่ะว่าเทคนิคการคุยกับฝรั่ง คุยยังไงให้มัน hit it off คุยยังไงให้คลิก อ่า ได้ศัพท์มาใหม่แล้วใช่ไหมคะ we hit it off we hit it off ก็คือว่าอ่าคุยยังไงให้มันคลิก คุยยังไงให้แบบปิ๊งปังหากันนะคะ ก็อ่า เดี๋ยวเที่ยวหน้าดีกว่าทำเป็นคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะบอกเทคนิคค่ะ นะคะ ใครสนใจก็ตามมาดูค่ะ พรุ่งนี้นะคะว่าพรุ่งนี้พี่จวนจะบอกว่าเตรียมตัว ที่จะเป็นแฟนฝรั่งยังไงเนาะแล้วเรามาคุยกันค่ะ วันนี้นะคะก็มาเล่า story เล็กๆน้อยๆของพี่จวนให้ฟังนะคะว่าเจอฝรั่งมาได้ยังไง นะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะ enjoy ค่ะ พี่จวนก็จะไปดูซีรีส์ต่อนิดนึงแล้วก็อาบน้ำนอนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ